จ้าพี่น้อง มื้อนี้ ย่างหมูย่างไก่ขายเนาะค่ะพี่น้องมีหมูมีปลามีไก่หัวหมู น่องไก่ คิดบ่ได้เมนูกับข้าวยามแลง กลับมา ซื้อกินเอาพี่น้อง กำลังย่างกำลังขึ้นเตาพี่น้องไส้กรอกก็มี เอาสุอย่าง ว่างๆเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวให้หมูก้อนนี่มันก่อนป้ายังสิเอาคืน
ขายหน้าบ้าน
<laughs> ป้าบ่มีหมอง
ย่างทีละอย่าง ตัวนี้สุกก่อนจะค่อยป้าเบิ่งหูหมูอยู่น่ะ ไฟล้น แล้วก็ได้ย่างป้าย่างอันนี้ขายพี่น้อง
ให้ตัวนี้ม่วนหน้าลงแน่นี่
ย่างหอมเหลืองอุ้ยหุย ว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดกะเฮ็ดขาย เศรษฐกิจบ่ดีพี่น้อง เปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆ ย่างไส้กรอกย่างไก่ย่างหัวหมู กำลัง สีสีเหลือง คนหักพื้น ก่อไฟเห็นยังหนึ่งหนึ่งลูกชิ้น คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยังขายดีก็ลองเฮ็ดคือป้าควรมึงเด้อจ้ะพี่น้อง ย่างไก่ย่างหมูขายย่างปลาขาย หน้าบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ว่างๆบ่มีหยังเฮ็ดกะลองเฮ็ดเบิ่ง
เอาอะไรไหมคะ
ก็พอได้ขายเนาะจ้ะเนาะ
พวกแต่ลูกค้าได้เจ้าของเจ้าของเองเลย
<laughs> เจ้าของเองแหละนี่
เอาใส่กล่องมาตุก
อืม
อาจารย์
ก็พอได้ขายเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดไป ย่างยามแลง ซุมื้อพี่น้อง ย่างหน้าบ้าน
อาจารย์
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บจ้า
แซ่บอีหยังเฮ็ดหยังนี่
สิบบาท รับประกันคุณภาพความแซ่บความอร่อยค่ะ
เปรียบกับยายสา
ไปไหม
อืม
อืม
เล็กน้อยเนาะ
มันอะไรเนี่ยมันเนี่ยกินข้าวยาก
นะ
พ่อเราติ
ย่างแหน่ก็ลงเฟซขายตามออเดอร์พี่น้อง
พ่อเราตีพ่อเราตีพี่น้องพ่อเราตี
แล้วก็เอาไปส่งเพิ่น พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เขามารับชมเนาะค่ะเนาะคลิปป้าควรคนรักเกษตรจ้าป้าควรสิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้อง บ่บ่ได้ไปไสมาไสเนาะค่ะเนาะพี่น้องขายของอยู่บ้าน
พญาโลก็เอาเขาคนเราหมดเศร้ากันมันก็เมาแน่เรื่อง
ปะ
ไอ้รถก็เมา
เกิดขึ้นอยากขายอยากขายเนาะค่ะน้องพี่น้องคิดบ่ออกว่าสิขายหยังดีเนาะก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องก็พอได้ขายอยู่
จบหาเงินก็เงินมันบ่บ่นะ
จ๋า
ย่างสุกแล้วก็ส่งลูกค้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง
อะไรจ้า
แล้วก็น้ำจิ้มเนาะพี่น้อง น้ำจิ้ม สำหรับปลาหมึกสำหรับ หัวหมูย่างพี่น้องปลาลัดพริกก็เฮ็ดน้ำจิ้มไว้จังซี่พี่น้อง มาเรื่อยๆพี่น้องอยู่กับหนทางเนาะ บัดนี้ เอาปลาลงพี่น้อง พัดกันไปเรื่อยๆ ถึงย่างปลาย่างหมู ทางนั้นกะ ย่ำลูกชิ้นเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเศรษฐกิจมันย่ำแย่ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาหยังเกาะ
ฮะ
กระเทียม
กระเทียม เอาเท่าไหร่
เฮ็ดขายซุมื้อเนาะพี่น้อง
เอาหนามันยางเดียวหนามันนั่นมันหนา
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าควรกับสิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
ย่างย่าง
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เยอะแยะค่ะ
ลูกค้ามาอีกแล้วพี่น้อง
ปีกไก่
อืม
บ่อันนี้แหม
ใส่กรอก
ไม่เท่าใด
ใส่กรอกไม้สิบบาท
ไม้สิบบาท
เอาตัวนั้นซ้ำไหม เอามันสมแล้วแม่นบ่นี่เดี๋ยวแล้วเนาะ
พอดีแล้ว
ไปให้ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณลูกค้าขอบคุณออเดอร์ ที่สั่งจอง ขายน้ำเฟซน้ำหยังน้ำ